โรงเรียนวัดประชานิมิตร จัดตั้งขึ้นครั้งแรก เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2499 สังกัดกรมวิสามัญ เปิดสอนในระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 7 โดยใช้สถานที่โรงเรียนเทศบาล 2 สหกรณ์สมทบ กรมได้แต่งตั้งให้นายอุดรวรรณพงศ์ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ต่อมาเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 ได้ย้ายจากสถานที่เดิม มาตั้งที่บริเวณสุสานบัวใหญ่ ถนนนิเวศรัฐ และการสนับสนุนของท่านพระครูปัญญาภินันท์ อดีตเจ้าอาวาสวัดประชานิมิตรและเจ้าคณะอำเภอบัวใหญ่ในขณะนั้น ได้จัดหาสถานที่แห่งใหม่ ตลอดจนให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ และได้ย้ายมาเปิดทำการสอนณสถานที่ปัจจุบัน เมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2506 และต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2519 กรมสามัญศึกษา ได้อนุมัติให้โรงเรียน เปิดทำการสอนในระดับมัธยมศึกษาสายสามัญ สังกัดกรมสามัญศึกษา และได้โอนมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เมื่อปี 2551 ปัจจุบันเปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 681 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 51 คน โดยมีนางสุพิดาชื่นชมศาสตร์ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาคนปัจจุบัน และมีนายอำนาจเอื้อกิจรัฐ เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา คติพจน์ของโรงเรียน คิดดี ทำดี มีวินัย คติธรรม ปัญญายะ มัคคัง อัลลโส นวินทติ คนเกียจคร้านย่อมไม่พบทางปัญญา วิสัยทัศน์ แหล่งเรียนรู้ดี นักเรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม นำเทคโนโลยี สู่วิถีพอเพียง อัตลักษณ์ นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรมนำความรู้ โรงเรียนวัดประชานิมิตร เปิดทำการสอน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีทั้งหมด 3 แผนการเรียน คือแผนการเรียนที่ 1 เน้นทักษะวิทย์คณิต เป็นห้องเรียนพิเศษเสม็ดส่งเสริมเรื่องวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษและเทคโนโลยี แผนการเรียนที่ 2 เป็นแผนการเรียนวิทย์คณิตปกติทั่วไป แผนการเรียนที่ 3 เป็นแผนการเรียนที่เน้นการฝึกทักษะอาชีพและภาษา และส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนและภาษาอังกฤษ และโรงเรียนยังมีการจัดทำ MOU ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ ในการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรทวิศึกษา สาขาแมคคาทรอนิกส์ กิจกรรมที่ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนวัดประชานิมิตร ได้จัดกิจกรรม ค่ายดาราศาสตร์ ค่ายหุ่นยนต์ ค่ายส่งเสริมอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ค่ายศิลปะ ค่ายดนตรี ค่ายกีฬา ค่ายภาษาอังกฤษและภาษาจีน ค่ายคุณธรรมจริยธรรม และค่ายติวเข้มนักเรียน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศตามศักยภาพของผู้เรียน ซึ่งทุกแผนการเรียน และทุกกิจกรรม ทางโรงเรียนจัดให้นักเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย จากการส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวัดประชานิมิตร สอบเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังได้อย่างมากมายเช่น ทุนจุฬาชนบทคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โครงการจุฬาชนบท และโครงการธรรมศาสตร์ช้างเผือก พื้นที่ 51 จังหวัด มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยอื่นๆอีกมากมาย คิดเป็น80%ของนักเรียนที่เข้าศึกษาต่อ จากการดำเนินการที่ผ่านมา โรงเรียนวัดประชานิมิตร ได้รับการยอมรับโดยมีผลงาน และความภาคภูมิใจดังนี้ โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2563 จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2564 จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้รับเกียรติบัตร ผู้ส่งเสริมและสนับสนุนการใช้ และสวมใส่ผ้าไทยหรือผ้าพื้นเมืองจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี 2565 จากผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนได้รับเกียรติบัตร การประเมินองค์กรส่งเสริมคุณธรรม โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดขบวนแห่เทียนพรรษา งานประเพณีวันเข้าพรรษา4 ปีซ้อน คือปี 2564 2565 2566 และ 2567 โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดกระทง ประเภทความคิดสร้างสรรค์ งานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2565 และ 2566 ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับโล่รางวัลผู้บริหารดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียน สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย สบอท ประจำปี 2565 ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี 2566 ได้รับแต่งตั้งเป็นประธานศูนย์พัฒนาวิชาการ ศูนย์แนะแนว ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา นายอาทิตย์มาสวนจิต ได้รับรางวัลนิเทศธำรง ประเภทผดุงคุณภาพ ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากสมาคมศึกษานิเทศ จังหวัดนครราชสีมา นางสาวมาลินีเชื่อมกลาง ได้รับรางวัลรัตนราชสีมา ประจำปี 2565 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา และได้รับการเสนอชื่อ เพื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5 พุทธศักราช 2566 นางสาวมาลินีเชื่อมกลาง ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5 พุทธศักราช 2566 นอกจากนั้น ยังมีครูและบุคลากร ได้รับรางวัลครูดีเด่นในวันครูมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดวรรณศิลป์ถิ่นอีสาน ชิงโล่พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2564 นักเรียนได้รับโล่รางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ชั้นมัธยมศึกษาระดับประเทศ ประเภททีมชายล้วนและประเภททีมหญิงล้วน งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2565 นักเรียนเข้าร่วมการประกวด บรรยายธรรมประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับภาคคณะสงฆ์ ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นตัวแทนแข่งขันต่อระดับประเทศ นักเรียนเข้าร่วม การประกวดบรรยายธรรมประจำปีพุทธศักราช 2566 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ นักเรียนเข้าร่วม การประกวดบรรยายธรรมประจำปีพุทธศักราช 2567 ระดับภาคคณะสงฆ์ ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นตัวแทนแข่งขันต่อระดับประเทศ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เป็นตัวแทนแข่งขันต่อระดับประเทศ นักเรียนเข้าร่วม การประกวดบรรยายธรรมประจำปีพุทธศักราช 2567 ระดับประเทศ ณ กรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับวัดเวฬุวนาราม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศ นักเรียนเข้าร่วม โครงการงานมหกรรมจัดการศึกษา โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศ วาดภาพระบายสีระดับชั้นม.ปลาย ได้รับรางวัลชนะเลิศ ทักษะทางคอมพิวเตอร์ระดับชั้นม.ปลาย ปี 2567 ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประกวดมารยาทไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันคัดลายมือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นตัวแทนแข่งขันระดับภาคที่จังหวัดอุดรธานี ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันคัดลายมือ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นตัวแทนแข่งขันระดับภาคที่จังหวัดอุดรธานี ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง นักเรียนเข้าร่วม รายการแข่งขัน ราชสีมาวิทยาลัยแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 1 ณ โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมแข่งต่อคำศัพท์ภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับเกียรติบัตรเหรียญทอง และได้รับเกียรติบัตรเหรียญทองแดง กิจกรรมแข่ง AMAT ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับเกียรติบัตรเหรียญทอง และได้รับเกียรติบัตรเหรียญทองแดง กิจกรรมแข่งครอสเวิร์ด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับเกียรติบัตรเหรียญทองแดง นักเรียนเข้าร่วมโครงการ การแข่งขันกีฬานักเรียน โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี 2566 ณ สนามกีฬาภายในจังหวัดนครราชสีมา ได้รับรางวัล 5 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง รางวัล 5 เหรียญทอง ได้แก่ เปตองชูตติ้ง 18 ปีชาย เปตอง 16 ปีชาย เปตอง 18 ปีชาย เปตอง 16 ปีชายคู่ วิ่ง 1,500 เมตร 18 ปีชาย นักเรียนเข้าร่วมโครงการ การแข่งขันกีฬานักเรียน โรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ประจำปี 2567 ณ สนามกีฬาภายในจังหวัดนครราชสีมา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1วิ่ง 800 เมตรชาย รุ่นอายุ 18 ปี รองชนะเลิศอันดับ1วิ่ง 5,000 เมตรชาย รุ่นอายุ 18 ปี รองชนะเลิศอันดับ2วิ่ง 400 เมตรชาย รุ่นอายุ 18 ปี ชนะเลิศวิ่งมินิมาราธอนชาย รุ่นอายุ 18 ปี รองชนะเลิศอันดับ1เทเบิลเทนนิสชายเดี่ยว รุ่นอายุ 18 ปี รองชนะเลิศอันดับ1เทเบิลเทนนิสชายคู่ รุ่นอายุ 18 ปี รองชนะเลิศอันดับ2เทเบิลเทนนิส คู่ผสม รุ่นอายุ 18 ปี รองชนะเลิศอันดับ2เทเบิลเทนนิสหญิงเดี่ยว รุ่นอายุ 18 ปี รองชนะเลิศอันดับ2เทเบิลเทนนิสหญิงคู่ รุ่นอายุ 18 ปี รองชนะเลิศอันดับ2เปตองชายคู่ รุ่นอายุ 16 ปี รองชนะเลิศอันดับ2เปตองทีมชาย รุ่นอายุ 16 ปี รองชนะเลิศอันดับ2เปตองหญิงเดี่ยว รุ่นอายุ 14 ปี รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กีฬาหมากรุกไทย รุ่นอายุ 14 ปีชาย รองชนะเลิศอันดับ 2 กีฬาหมากรุกไทย รุ่นอายุ 16 ปีหญิง เข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ประจำปี 2567 ครั้งที่ 38 รอบคัดเลือก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คุณทองโบราณเกม ณ จังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมการแข่งขันวิ่ง 4x400 เมตรชาย 18 ปีระดับภาค ได้รางวัลเหรียญทองแดงได้เป็นตัวแทนแข่งต่อระดับประเทศ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเปตองชายคู่ ระดับภาค ได้รางวัลเหรียญทองแดงได้เป็นตัวแทนแข่งต่อระดับประเทศ เข้าร่วมการแข่งขันบาสเกตบอล ประเภท 3 ต่อ 3 ประจำปี 2567 ณ เทอร์มินอล 21 โคราช จัดโดยสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย ผลการแข่งขันได้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย นักเรียนได้เข้าร่วมแข่งขัน ทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้เป็นตัวแทนไปแข่งระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือณจังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งหมด 8 รายการดังนี้ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันพินิจวรรณคดี ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลชนะเลิศการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลชนะเลิศการแข่งขันการสร้างเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับชั้นม.ต้น รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเวทคณิต ระดับชั้นม.ต้น รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ Pictorial Writing ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลชนะเลิศการแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลชนะเลิศการประกวดดนตรีประเภทวงดุริยางค์เครื่องลม Wind Ensemble ระดับชั้นม.ปลาย รางวัลชนะเลิศการประกวดขับขานประสานเสียง ระดับชั้นม.ปลาย นอกจากนี้ วงดนตรีปชนแบนด์ยังสร้างชื่อเสียง และมีหลากหลายรูปแบบในการออกแสดงและบริการชุมชน เช่นวงโยธวาทิต สตริง คอมโบ โฟกซอง และ Wind Ensemble เป็นต้น โรงเรียนวัดประชานิมิตร เน้นส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมกิจกรรมตามแนวทางวิถีพุทธ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข เป็นพลเมืองที่ดีของชุมชนและประเทศชาติต่อไป